สามสิบหก ด่านพลิกมุมมอง พระโอวาท พระพุทธจี้กง หมั่นมองเห็นความผิดของตนเองตลอดเวลา ไม่มองเห็นความผิดของผู้อื่น ก็จะรู้ว่าตนนั้นมีข้อบกพร่องอะไรบ้าง แล้วผู้อื่นนั้นมีความดีอะไรบ้าง เมื่อรู้ความดีของผู้อื่น จึงจะมีจิตใจที่เคารพผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา เมื่อมีจิตใจเคารพผู้อื่นตลอดเวลา ก็จะมีจิตใจที่ดีงาม มีจิตใจที่อ่อนน้อมถ่อมตนตลอดเวลา ถ้าศิษย์มองผู้อื่นผิด ก็จะทำให้มองทุกอย่างผิดพลาดไปหมด ทำให้มีความเย่อหยิ่งทะนงตนขึ้นมา คิดว่าตนเองนั้นเก่งกว่าผู้อื่น ผู้ใดทั้งสิ้น เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงทำให้ตนเองนั้นหลงระเริงไป แล้วทำให้ตนเองนั้นยากที่จะมองเห็นตน นี่คือจุดเล็กๆ น้อยๆ ที่จะสร้างปัญหาขึ้น ภายในทั้งจิตใจของตนเอง และผู้ที่อยู่รอบข้าง และตัวของศิษย์เองด้วย ในจุดนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ในจุดนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แล้วศิษย์อยู่ร่วมกับผู้อื่น ก็จะมีความสุข แต่ละคนก็ล้วนแล้วแต่มีการมองหาตนเอง หาจุดบกพร่องตรงนั้น ก็จะมีความกระจ่างชัดขึ้น